สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ครับ อาจอยครับ
สวัสดีค่ะ อันแม่สีอยู่ทางไหน ทางหลังเฮา เห็นรถเพิ่นจอด
นางเอกซ่องครับผม นางเอกซ่อง
บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว บ่เห็นกันหลายมื้อ
มาอยู่ครับผมพี่น้อง แต่ไปคนละหม่อง <laughs> มาอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามาคนละหม่อง เพิ่นมาก่อนครับผมพี่น้อง ป๊าด แหนงหน่อไม้
ไปทางไหน จารุณีบ่เสกกันอยู่หั่น
โอ้ย คือคักแน่แท้ หือ คือคักแน่แท้ หือ
โอ้ยนะ เราไปหัน
หากะมาฮอดบ่าวบอย หากะมาฮอดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ
ไปเบิ่ง
ครับพี่น้องครับ หน่อแรก หน่อแรกครับ พี่น้อง พุ้นนะครับ แหนงแรกครับผมพี่น้อง แหนงงามงาม โอ้ย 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 ครับผม แหนงหน่อไม้ครับ มื้อนี้หาแหนงหน่อไม้ครับ พี่น้องครับ อีกแหนงหนึ่งครับ โอ้ งามๆ ครับผม จักเราไปเกได้เนี่ย เราหุบเข้าหุบออกอยู่พุ้น แล่นไวคือหยังนี่ เราไปไวอีหลีเด้ นี่แหละครับ สับไม่แม่นเลย หน่อไม้ดงนี่เป็นหน่อไม้ดงที่ไฟไหม้หลังหมู่ครับ ครับพี่น้อง คนกะหาหลายคือกันครับ บอกมาทางอันเจนี้อีกแล้ว โอ้ พี่น้องครับ หน่อนี่ครับ พาด หน่อนี่พี่น้อง โอ้ย ครับ อุ้ย โอ้ย บักใหญ่นึงพี่น้อง อวบอัน นะครับ ฮะ บ่จักคือกันครับ โอ้ แหนงบักเต้าบักใหญ่ครับ เออ อุ่นครับพี่น้อง โอ้ย บ่ได้จ่อยพี่น้อง พระเจ้าของแล่นเอาบ่ เจ๊จอยแล่นเอาว่าแต่หมู่ไว้ ขอบคุณเป็นหยังวะติ บ่าวตองครับ
อ๋อ อีหยังนี่ครับ
บ่าวตองครับ
สวัสดีครับ
มากับเจนีคนสวย แต่ไม่รู้เจนีไปไหน ยังอยู่ครับ เห็นแต่เจจอย
เจจอยบ่ เจจอยบ่ หาหน่อไม้ก่อนสิบ่ได้ ป้าคือนี่นะ
หึ หนูขอส่งต่อลูก พี่น้อง สะดุด สะดุดตอ ตอ ตอ ครับ แหนงหนึ่งครับ แหนงหนึ่งอ่อนๆ ครับผม ครับ โอ้ พี่น้อง หน่อนี้แฮงหน่อใหญ่ครับ หน่อนี้หน่อใหญ่เลยครับ พี่น้อง นะครับ โอ้ อุ้ย นะครับ อ่อนๆ ครับผม หน่อที่สอง หน่อที่สองครับ หน่อใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย เสียมก็บ่ได้เอามาป่านนี้ โอ้ ขอบคุณนะครับ นี่ครับผมพี่น้อง หน่องามๆ ครับ สองอันครับ หน่อไม้อีกหนึ่งหน่อครับ ครับผม พี่น้อง งามอยู่เด้อครับผม หน่อไม้ช่วงนี้มันบ่ได้หลายครับผมพี่น้อง ได้พอได้กิน พอได้หาครับผมพี่น้องครับ ช่วงนี้เอากระต่าใบน้อยๆมาใส่ซะก่อนครับผมพี่น้อง ช่วงหน้าหน่อไม้จะเอากระสอบมาใส่เอาครับ ครับผม นี่ฮอยเขาเจ้าเคลียร์ เขาเจ้าก็เคลียร์แบบนี้นะครับผมพี่น้อง เคลียร์เอาตามเงาครับ นี่เป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ยครับ เขาเจ้าเคลียร์เอาตามเงา เปิดเอาตามเงาครับผม นี่ครับ หม่องหนึ่งที่เพิ่นเคลียร์ไปนะครับ นี่เพิ่นขึ้นมาอีก ตัวนี้เพิ่นเอาไปแล้วครับ ฝากต้อนพี่น้องสู่เวียกสู่งานเด้อครับผม จากบ้านเฮาครับ พี่น้อง หน่อนี้ครับผมพี่น้อง อ๋อ งามๆเลยครับ หน่อนี้ครับ โชคดีเด้อพี่น้อง คนบ่เข้าครับพี่น้อง โอ้ย บ่ถนัด นี่ โอ้ นะครับผม เรือแบบอ่อนเลยพี่น้องคุณ เรือแบบอ่อนเลยครับ ฟาดอ่อนโพดครับผม คุณครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อนี้ก็งามครับผม <coughs> หน่อนี้กำลังเกิดครับ ขาวๆครับผม หน่อหนึ่งข้างกันกำลังเกิดครับพี่น้อง ได้แล้วครับ นะครับผมพี่น้องครับ นี่หน่อนี่เพิ่นกำลังออกครับผม ขนาดบ่แม่น <coughs> งามๆ กำลังออกครับ ถมไว้ก่อนครับ โอ้ยครับพี่น้อง หน่อหนึ่งข้างในครับ อ๋อ สิเอาได้นอน คืองามแท้ คืองามแท้ เสียมบ่งัดไป โอ้ย จ่อย ขาวๆ ครับ ได้แล้วครับ งามๆ ครับ ย่างไปเรื่อยๆ ครับผมพี่น้อง ย่างหาหมู่เขาเจ้ากันครับวันนี้ครับ กอนี้ครับผม กอนี้มีไหมเอ่ย ส่องเบิ่งก่อนครับ มีไหมเอ่ย มีไหม เป็นไปลาย เขาเจ้าหักไปแล้วครับพี่น้อง หักไปแล้ว เห็นสองแหนง แต่เขาเจ้าหักแล้ว นี่ครับ แหนงหนึ่งเห็นอยู่ครับ แหนงสองแหนงครับ แหนงเล็กๆ แต่ก็งามอยู่ครับ <coughs> สามแหนงครับ ครับผมพี่น้อง สองหน่อหนึ่งงามๆ ครับ อุ้ย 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 ขอบคุณนะครับ นี่หน่อหนึ่งครับ หน่องามๆ ครับผมพี่น้อง หน่อนี้ครับ หน่อหนึ่งครับ นี่พี่น้อง งามๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณนะครับ ป่าใหญ่ๆ ครับผมพี่น้อง ป่าใหญ่รกทึบ ช่วงหน้าเห็ดเผิ้งทามนะครับ เห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้งทามครับผมพี่น้อง ก็มาเก็บแถวนี้ครับ แถวเดิ่นนี่สิครับ ออก ออก เพิ่นออก เฮาก็มาเก็บ พอได้อยากได้กินอยู่ครับผมพี่น้อง ส่วนหลายก็โชคไผโชคมัน เห็ดไผเห็ดมันนะครับ ผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นฟ้าวเพิ่นก็กายไปนำ แล้วก็จ่งไว้ให้อยู่ผู้มาทีหลังครับผม พอได้แกง สิย่างออกไปหา เขาเจ้าก่อนเด้อครับบัดนี้ หาไปเรื่อยๆครับผม ไปคนละแก่ละมุมครับหาหน่อไม้ไฟไหม้ย่างน้ำกลนกันบ่ได้ครับผม โอ้ยหอยผู้ใดมาหักพี่น้อง สองแหนงบักใหญ่เลยพุ่นนะ แวบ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  เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ ครับพี่น้องนอนนึงครับ กับเกียร์ห้องพี่น้อง เสียงตุ๊กแกร้อง โอ้ย อีกนอนึงครับอีกแหนงนึงครับผม ครับขาวๆครับ ขอพนอนอ่อนครับพี่น้องครับเอากันครับ ขาวจันพานอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ย โอ้ยมาดึงกันไว้บ่นะ โอ้พี่น้อง กดน้ำก่อนครับ งามอยู่ครับผม
มาเอานอนเจ้าก็เสียงไว้
โอ้ย
ดาวดินมาสิมาเอานอนนี่
ครับผมพี่น้องน้องงามๆครับอย่าเพิ่งอาย
คนละทางครับมาน้ำกัน
พี่น้องครับ <laughs> พี่ว่าดินมาหอดแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้คือกันครับเบิ่งในกระตาได้อยู่ครับ
ไปคนละทางครับจังมาบรรจบกัน
สิออก เมื่อได้ครับผมพี่น้อง
พ่อบอยไปทางนี้ครับ ที่ใส่
หน้านี่แหละ
เนี่ยเลยธรรมศาสตร์ เล็ก
ป้าก็ได้หลายแท้ป้าก่อนนั่นไหม
ๆแหนเล็กๆแต่แซ่บครับ
นอนนั่นยังไง
จวด
น่ะแนงบักงามเลย คนบ่เข้าก่อน
จวด ครับ
ทั้งคุณมีบ่
เอาดินถอดถุงมือบางหันเด้อพี่น้อง
ทั้งคุณมีบ่
บ่กำลังสิย่างไปหาลูกก็บอกไปครับ เล็กๆอย่ารีบๆอย่ารีบๆ
มันก่อข้างหลังนั่นเลย ครับผมพี่น้องครับวันนี้บ่าวบอยกับพี่หดินสกัดสีออกมาเลยนะครับ นี่ก็ได้พ่อได้แกงอยู่ครับ บ่แกงก็เอาให้น้องเมฆ ปกไปขายครับผมพี่น้องนี่ วันนี้บ่าวโจเพิ่นหยุดงาน ไม่รู้ว่าเพิ่นอยากแกงบ่นะครับ ถ้าเพิ่นแกงเพิ่นก็สิปอกแกงกินช่วงเช้าสาย บ่ายเที่ยงนี่แหละครับผมพี่น้อง คือ <laughs> หลายเวลาแต่ นี่ครับผม ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อครับผมขอบคุณกำลังใจทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ครับบ่าวบอยได้ที่อีสานครับแล้วครับพี่ฮอดินที่อีสาน
สวัสดีครับเมตตาเบาดินด้วยครับ
สาวเมฆอี <laughs> สาวเมฆอีสานพาเลาะครับผมกระท่อมน้อยสามหลังครับฝาก ไว้น้ำพี่น้ำน้องนี่ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนี่ด้วยครับผม แม่แม่ทีมงานทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ยังไม่ก้อนหนีปะเนี่ย
แม่น หนึ่งครับผมบรรยากาศอึมครึมครับห้วยหนองคลองบึง ปลาหลายหลายครับผมพี่น้องนี่ น้องนี่บ่าวบอยเคย มา พายเหือนะครับซีดเบ็ดนะครับ ตกเบ็ดปากกานะครับ ตกเบ็ดปากกาปลาช้างเหยียบนะครับผมพี่น้อง ปลาเพิ่นหลายอยู่ครับน้องนี่ครับ มีมาทุกปลาปลาโดแห้งหลายครับผมพี่น้องนี่ปลาโดแกนขนาดครับ ปลาหน่อยใกล้สิหมดแล้วครับผมพี่น้องมีแต่ปลาโดจัดกัน แสงกับบ่ได้ครับผมโอ้ยมืดมืด มันเป็นน้ำอากาศครับผมเมื่อนี้อากาศครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ